ครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก วันนี้ร้าน TODDY Hunt ก็จะมานำเสนอ อันนี้น่าจะเป็นสายสะพายปืนของ CZ แท้นะครับ ของลูกค้านะครับ นี่เป็นเส้นที่มาเส้นที่ 20 แล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นลูกค้าประจำนะครับ สั่งมาเพิ่มมาอีกเส้นหนึ่ง เป็นของ CZ แท้นะครับ สั่งมาจากสโลวาเกียเลยนะครับ แบรนด์ CZ เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดใช้ ลูกกดของ CZ อยู่ก็ลองสั่ง ไปใช้ได้นะครับ 1870 นะครับ เส้นนี้ รวมค่าส่งในประเทศด้วย มาแกะดูพร้อมกันเลยนะครับ เป็นสายสะพายปืน CZ นะครับ แบรนด์แท้นะครับของ CZ แท้นะครับ ขอโทษที โอ้แพ็คมาอย่างดี พ่นฆ่าเชื้อหน่อยครับ พ่นแอลกอฮอล์หน่อย ไม่รู้ฝรั่งจับมากี่มือนะครับไม่รู้เขาเป็นหรือเปล่า สายพันธุ์อินเดียยิ่งระบาดอยู่แล้วปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ นี่ แบรนด์ CZ แท้นะครับ สายสะพายปืน มันจะมีสีน้ำตาลกับ สีลายพรางแล้วก็สีเขียว สีเขียวขี้ม้านะครับ นี่ CZ แท้นะครับ สายสะพายปืน CZ จากโรงงาน CZ เลยครับ นี่ปี CZ 1870 บาทนะครับ เส้นนี้ ทนทานแน่นอนครับ มีตรงนี้ไว้รับน้ำหนัก กระจายน้ำหนักที่ไหล่นะครับ ไม่ให้กดทับ แบรนด์แท้นะครับ ของแท้นะครับ ใช้กันทนๆนานๆยาวๆไปเลยครับ ท่านใดต้องการแบบหนังก็สั่งได้นะครับ แบบเป็นหนังแท้ก็สั่งได้นะครับ แต่ไม่ใช่ของแบรนด์ CZ นะครับ เป็นงานยุโรปเหมือนกันนะครับ อยากได้แบบไหนก็ลองทักทายกันมานะครับ อยาก สีไหนแบบไหน เราจะเคาะราคาให้ก่อนนะครับ ก่อนจะตัดสินใจสั่งซื้อนะครับ จะเคาะราคาให้ลูกค้าก่อน เป็นหนังแท้ก็จะแพงหน่อยนะครับ ก็ 2,000 กว่าบาท อันนี้เป็นผ้านะครับ ผ้าถัก ถ้าใครใช้ปืน CZ อยู่ก็ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ วันนี้ก็วันที่2 มิถุนายนนะครับ หลังหวยออกเมื่อวานนี้ครับ ก็รวยกันไปทั่วหน้านะครับ ท่านใดที่ถูกหวยก็ดีใจด้วยนะครับ ท่านใดที่ไม่ถูกก็สู้ต่อไปนะครับ ต้องเป็นวันของเราสักวันนะครับ วันนี้ร้าน TODDY HUNT ก็ นำเสนอแค่นี้ก่อนนะครับ มีมาชิ้นเดียวนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ลูกค้าดูก่อน ถูกต้องถูกแบบนะครับ ถ้าไม่ถูกต้องถูกแบบเราส่งคืนเคลมให้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆได้มีการแจ้งเตือนไปนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ กล้องติดปืนก็สั่งได้นะครับ แต่ช่วงนี้จะหายากหน่อยนะครับ กล้องติดปืนอาจจะเป็น มีรุ่นที่มีขายเท่านั้นนะครับ รุ่นที่ไม่มีขายวางยังไม่มีขายในร้านก็จะสั่งไม่ค่อยได้นะครับ ช่วงนี้ อยากได้รุ่นไหนทักมานะครับ ถ้าเราหาได้เราก็จะจัดหาให้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ CZ สวยงาม